แต่ว่าวันนี้นะครับที่กำลังติดอยู่นี่คือผมยังหล่อไม่เสร็จนะ อะไรจ๊ะ อะไรนะ ขอลายเซ็นทำไมทำท่านี้ครับ อ๋อ ที่นครสวรรค์ขอลายเซ็นกันอย่างนี้เหรอ สมมติน้องไปกรุงเทพไปเจอเคนธีรเดชพี่เคนขอลายเซ็นหน่อย ทางด้านดื่มน้ำนิดนึงนะจ๊ะ ต้อนรับสงกรานต์กันหน่อยเอ้า คือประเพณีแล้วนะครับไม่ใช่ลอยกระทงสงกรานต์นะ จริงๆวันนี้อยากลอยกระทงมากเลย แต่ไม่มีกระทง ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนนะครับ เมื่อกี้ขับมาทางด่วนที่กรุงเทพนะ เลยเร่งความเร็วให้เกินที่เขากำหนดนะครับปรากฏว่าโดนตำรวจเรียกครับ ยื่นข้อหาขับรถความเร็วเกินกำหนดนะครับแล้วก็ได้มาจริงๆครับ1กระทง ว่าจะเอามาลอยอยู่นะครับ วันนี้เนี่ยตอนอยู่ออฟฟิศก็อยากได้กระทงจริงๆนะครับวันนี้อยากจะลอยมากๆเลยให้พี่ทีมงานไปซื้อกระทง ปรากฏว่ากลับมาได้ห่อหมกครับ ไม่เข้าใจ ทำไมพี่ซื้อห่อหมกมาให้ผมครับ ไม่เป็นไรน้องห่อหมกเดี๋ยวพี่กินไอ้กระทงเดี๋ยวน้องเอาไปลอย หรือเปล่ารณรงค์ด้วยแล้วกันนะครับลอยกระทงนะครับถ้ากระทงมันหาซื้อยากแล้วก็ลอยกระเทยแล้วกันนะครับ รณรงค์นะครับใช้วัสดุจากธรรมชาตินะครับไม่เป็นใบกล้วยใบตองนะฮะกรุณาใช้โฟมเลยนะครับเอามาทำลายธรรมชาตินะครับ อะไรนะ อยากฟังมากมาย รอแป๊บนึงเดี๋ยวไปฟังกันหลังเวที ขอแล้วก็กล้าให้นะครับถ้าจะให้แบบพิเศษพิเศษหน่อยก็เดี๋ยวเจอหลังเวทีเราไปกระซิบให้ฟังข้างหูนะครับ วันนี้ถามชาวนครสวรรค์มีใครได้ดูละครเรื่องพระจันทร์สีรุ้งบ้างไหม เอาจริงๆได้ดูบ้างไหมละครเรื่องพระจันทร์สีรุ้ง จริงเหรอชอบใคร ชอบ พงษ์พัฒน์ ชอบใคร แอปทักษะออน แอปนี่นะครับผมบอกให้เลยว่าทั้งสวยทั้งน่ารักดูดีมีสกุลโทรศัพท์ทุกอย่างเสียอย่างเดียวนะครับ แต่เขาไม่ใช่ผมแค่นั้นเอง ด้านหลังชอบใคร แหม่มจินตลา มีใครชอบตะวันบ้างไหมครับ ตะวันนี่ผมก็ชอบนะครับเพราะว่าเขาหล่อมากเลยนะฮะ ไม่พอก็ยังเล่นดีอีกด้วยนะฮะ ติดตามผลงานเขามาตลอดนะครับวันนี้เลยอยากจะยืมเพลงเขามาร้องสักนิดหนึ่งนะครับกับเพลงนี้เลยดีกว่าความทรงจำ